คลิปนี้มาทำวุ้นไต้หวันหรือว่าวุ้นกบอัญชันนมสดรสชาติอร่อยอร่อยเย็นชื่นใจทานกันนะคะ และวิธีทำก็ง่ายมากๆเลยค่ะ และส่วนผสมต่างๆก็จะมีดังนี้ ผงวุ้นอ้ายหยู่ ห้าสิบ กรัม เนื่องจากวุ้นกบหรือว่าวุ้นอ้ายหยู่ไต้หวันนี้ก็จะมีความนิ่มเป็นพิเศษ ก็จะใส่แป้งถั่วเขียวลงไป ยี่สิบ กรัม น้ำตาลทรายไม่ขัดสี สอง ช้อนโต๊ะหรือว่าความหวานตามชอบ สำหรับเนื้อวุ้นก็ไม่ต้องให้หวานมากเกินไปนะคะ คนให้เข้ากันจากนั้นก็จะมาเตรียมน้ำดอกอัญชันกันต่อค่ะ น้ำเปล่า ห้าร้อยมิลลิลิตร ดอกอัญชัน สามสิบ ดอก พอน้ำเดือดก็นำดอกอัญชันลงไปต้ม ต้มใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม นาที และก่อนจะปิดไฟก็บีบมะนาวลงไปประมาณ หกถึงเจ็ด หยด เพื่อให้น้ำสีของดอกอัญชันเข้มขึ้น จากนั้นก็ปิดไฟ เสร็จแล้วก็รีบนำมากรองลงบนชามวุ้น แล้วก็รีบคนนิดนึงนะคะ เพื่อให้แป้งถั่วเขียวสุก พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วเราก็จะพักทิ้งไว้จนกว่าจะเย็น พอเย็นจนเข้าตู้เย็นได้แล้วเราก็จะแช่ในตู้เย็นต่อประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ ในระหว่างที่เราก็มาเตรียมทำตัวนมสดกันต่อค่ะ น้ำเปล่า สี่ร้อยมิลลิลิตร น้ำตาลทรายขาว ห้าสิบ กรัม หรือว่าความหวานตามชอบ เกลือป่นครึ่งช้อนชาแล้วคนให้น้ำตาลละลาย จากนั้นก็เปิดไฟกลาง ตามด้วยเติมใบเตยลงไป สอง ใบเพื่อเพิ่มความหอมให้กับน้ำนมสด แล้วปล่อยให้เดือดประมาณ สองถึงสาม นาทีนะคะ พอเดือดแบบนี้แล้วก็ปิดไฟ จากนั้นก็เติมนมสดลงไป สำหรับวันนี้ยายแต้วจะใช้เป็นนมตราหมีนะคะ หรือเป็นนมสดยี่ห้ออะไรก็ได้ที่เรามีค่ะ แล้วคนให้เข้ากัน สำหรับใบเตยจะตักหรือไม่ตักออกก็ได้นะคะ และวุ้นกบของเราก็เย็นสนิทดีแล้ว จากนั้นก็มาหั่นเป็นชิ้นลูกเต๋า ดูเนื้อวุ้นไต้หวันหรือว่าวุ้นกบไม่แข็งกระด้างนะคะ มีความยืดหยุ่นแล้วก็นุ่มมากๆเลยค่ะ และส่วนที่เหลือยายแต้วจะเลือกเป็นวิธีขูดเหมือนขูดมะพร้าวนะคะ อุปกรณ์ใช้ขูดก็ที่ขูดมะพร้าวนั่นแหละค่ะ วางมือลงเบาๆแล้วก็ขูดเป็นทางยาว เสร็จเรียบร้อยก็ตักใส่ถ้วยเตรียมเสิร์ฟ จากนั้นก็ราดด้วยนมสด เนี่ยค่ะหน้าตาน่าทานมากๆเลยนะคะ ถ้าหากมีขนุนก็เพิ่มขนุนลงไปด้วยก็ได้ค่ะ หรือชอบทานแบบเย็นๆก็เติมน้ำแข็งลงไป เท่านี้เราก็จะได้วุ้นกบหรือว่าวุ้นอ้ายหยู่ รสชาติอร่อยอร่อยเนื้อวุ้นนุ่มๆ ถ้าหากท่านไหนไม่เคยทานก็ลองไปทำวุ้นอ้ายหยู่ทานกันนะคะ รสชาติอร่อยอร่อยหวานเย็นชื่นใจมากๆเลยค่ะ ค่ะดูคลิปจบแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กับยายแต้วด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ